สวัสดีบ้านงานนวดแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่กัญญานะคะ ตลอดถึงคุณสามีด้วยค่ะ ก็จะเข้า4 ทุ่มแล้วนะคะท่านผู้ชมหลังจากกินข้าวคุณสามีเลิกงาน พี่กัญญาก็ชวนเขามาประกอบโต๊ะตั้งน้ำมันนะคะสำหรับห้องงานนวดไทยนะคะท่านผู้ชมเราก็มีเบาะนะคะสำหรับห้องงานคู่นะคะภรรยาสามีหรือว่า couple room นะคะท่านผู้ชม พี่ก็ได้โต๊ะน้อยๆท่านผู้ชมเอาไว้ตั้งน้ำมันใส่ผ้าใส่ข้าวของอุปกรณ์งานนวดนะคะเราก็ทำกลางคืนกันท่านผู้ชมมันไม่มีเวลานะคะท่านผู้ชมก็เลยจำเป็นต้องทำดึกๆเที่ยงคืนอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะก็เอาที่เราสะดวกนะคะท่านผู้ชมก็พากันทำงานดึกๆ แล้วก็สักพักว่าจะอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนนะคะทุกท่านคุณสามีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ Daddy เสร็จแล้ว Thank you ค่ะ สวยมาก You good love Yes.
Something doesn't look right.
I feel this one not light <laughs> or something or not, I don't know, but look okay.
No, it looks the same.
Look same นะ
Isn't there supposed to be a top?
นั่งมองกันดีว่าท่านผู้ชมว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ อาจจะใช่เอามาใส่แข้งใส่ขามันก่อนท่านผู้ชมก่อนที่จะเสร็จจบงานนะคะหนึ่งตัวเสร็จไปแล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งตัวตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ไปนอนค่ะท่านผู้ชม ดึกแล้วเสียงก็ไม่มีแล้ว ว้าว เสร็จแล้ว Thank you ค่ะ my love Make stand หน่อยสิ Yeah.
There you go. Two tables.
สวยมาก
Done.
Thank you ค่ะ love say good night นะ ไป นอน
Good night.
Good night ค่ะ